โอ้ยจัดให้อีกแล้วครับกับรอก SW นะครับตัวท็อปนะครับจากค่าย PIONEER นะครับกับเจ้า Infinia Plus นะครับตัว XE นะครับตัวนี้จะเป็นโมเดลตัวท็อปของรุ่น Infinia แล้วนะครับเรียกได้ว่าจัดแบบว่า Full Option จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ มีอะไรใส่ไม่ยั้งครับ ใครที่เคยเล่นพวก Attitude นะครับถ้าได้จับตัว Infinia Plus XE แล้วให้ลืม Attitude ทิ้งไปได้เลยครับเพราะว่ามันแข็งแรงกว่าเยอะนะครับแข็งแรงกว่าเยอะครับราคาเต็มนี่ ราคาเต็มที่บริษัทให้ขายนะครับตอนนู้นเลยตอนนี้ผมขายตอนเปิดตัวแรกๆนะครับ 4,000 ขึ้นครับประมาณ 4,200 ถึง 4,400 นะครับ 4,200 ถึง 4,400 นะครับเพราะว่ามันเป็น Full SW แบบ 100% นะครับตัวนี้นะครับลูกปืนของเขานะครับจะอยู่ที่7+1นะครับเป็น premium stainless steel นะครับกันน้ำเค็ม 100% นะครับนี่ อยากให้เห็นตรงนี้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับไอ้สีทองทองข้างในเนี่ย มันเป็นตัวซีลกันน้ำนะครับตัวกันน้ำไม่ให้เข้าไปในห้องเครื่องเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็น SW 100% ถ้าเปรียบเทียบกับ Daiwa ก็ตรงนี้ก็จะเหมือนกับระบบ Maxseal นั่นแหละนะครับคล้ายๆกับระบบ Maxseal เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันเข้าไป ทำร้ายลูกปืนหรือว่าเฟืองที่มันอยู่ภายในตัวรอกนะครับมันก็จะทำให้เราใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนะครับแขนนะครับแขนตรงนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมทั้งชิ้นนะครับนะเป็นอลูมิเนียมทั้งชิ้นนะครับแล้วก็เป็นระบบเกลียวนะครับ body ก็เป็น full อลูมิเนียมทั้งตัวนะครับแข็งแรงทนทานไม่บิดตัวนะครับแม้ว่าเราจะเจอเกมใหญ่ นะครับ spool แต่งครับระบบกิ๊กเสียงแบบถ้วยนะครับแกนของเขานี่เล็กกว่านิ้วก้อยผมนิดเดียวเองนะครับและข้อสำคัญผมชอบมาก โคตรแข็ง ตรงนี้แข็งมากครับ air rotor ตรงนี้โคตรแข็งอ่ะเรียกได้ว่าเกมใหญ่ๆนะครับพวกปลาบึกนะครับทูน่านะครับ กระมงได้หมดได้หมดก็คือตกอะไรก็ได้หรือว่าบางคนจะเอาไปตกชะโดเหยื่อสดนะครับเอาไปตกพวก ปลากระพงแบบตามเสาตามตอก็สามารถใช้ได้นะครับเบอร์ 6,000 นะครับตัวนี้นะครับ gear ratio อยู่ที่ 4.9 นะครับพลังเบรกอยู่ที่ 18 กิโลข้อสำคัญครับน้ำหนักโคตรมันจะบอกเบาก็ไม่ได้นะครับก็ตามขนาดตัวมันแต่ถือว่าทำมาได้ดีมากนะครับอยู่ที่531 กรัม นะครับไม่หนักนะครับผมบอกได้เลยว่าถือว่าไม่หนักนะครับถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่นๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสเปคประมาณเนี้ย สเปคประมาณเนี้ย ถ้าเทียบกับ shimano ก็ต้องมีหลักแบบพวก Saragosa SW อะครับประมาณ 9,000 กว่านะครับประมาณ 9,000 กว่านะครับแต่ตัวนี้ครับวันนี้ร้านหทัยจัดให้ราคาท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับสำหรับ ตัวจริงเท่านั้นที่จะได้ราคานี้ไปนะครับ นี่เบอร์ 8,000 ครับ สายตกปลาบึกนะครับ สายตกปลาทะเลน้ำลึกนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการแบบ เอาไปตีงานเซิร์ฟนะครับ ใส่คัน 11 ฟุต 12 ฟุตนะครับ แนะนำเบอร์ 8,000 ครับ โคตรหล่อ โคตรหล่อ แล้วก็โคตรดีนะครับ เป็น Full SW แบบ 100% ครับ body ของเขาก็จะออกสีน้ำเงินครามๆครับ สีน้ำเงินครามๆ body เป็นอลูมิเนียมทั้งชิ้นเหมือนกันนะครับ แข็งแรงมากนะครับ ข้างในมีซีลกันน้ำนี่อยู่ด้านในเนี่ย สีทองทองข้างในเนี่ยนะ อยากจะแกะให้ดูเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ ตัวเบอร์ 8,000 นะครับ พลังเบรกของเขาจะอยู่ที่ 22 กิโลครับ gear ratio 4.9 นะครับ จุสาย 0.45 ได้ 240 เมตรนะครับ ฉะนั้นก็เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบึกนะครับ งานทะเลน้ำลึก งานเซิร์ฟชายฝั่งนะครับ ใส่คัน 11 ฟุต 12 ฟุตก็จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่า full option จริงๆนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 4,000 ถึง 4,500 นะครับ แต่วันนี้ร้านหทัยจัดให้ครับ ร้านหทัยจัดให้อีกแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเอาแบบจุกๆไปเลยนะครับ ใครที่จะไปซื้อพวก Penn Pursuit นะครับ หรือว่าจะไปมองหาพวก Attitude นะครับ อยากให้เพิ่มเงินนิดนึงนะครับ จัดตัวนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครที่ อยากได้รอก SW สักตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่างบไม่แพงนะครับ จะไปถอยพวก Stradic SW Saragosa SW ตัวหนึ่ง 7-8 พัน 8-9 พันก็ไม่ไหวนะครับ ก็จัดตัวนี้ได้ครับ วันนี้จัดโปรให้เบอร์ 6,000 นะครับ เอาไปเลยครับ 2,890 บาทครับ 2,890 บาทครับ ส่วนเบอร์ 8,000 ครับ เบอร์ 8,000 ครับ ราคาเปิดตัวของเขาอยู่ที่ 4,500 วันนี้จัดโปรให้เบาๆไปครับ 2,990 บาทเท่านั้นครับ 2,990 บาทนะครับ ขอจัดแค่ขนาดละ 20 ตัวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าราคานี้บอกเลยว่าขาดทุนนะครับ บอกเลยว่าขาดทุนครับ แต่อยากจัดให้นะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายคน แอดมินหลายคนเรียกร้องนะครับ บอกว่าพี่จัด งานปลาบึก สปินปลาบึกให้สักหน่อยได้ไหม ขอแบบจุกๆ จบๆ ไปเลยนะ เพราะว่าช่วงเนี้ยกระแสตกทะเลมาแรงมากครับ กระแสตกทะเลมาแรงมากนะครับ แต่ว่าสวนทางกับเงินในกระเป๋าครับ อยากไปแต่งบไม่มีนะครับ จะไปถอยตัว 8-9 พันก็ เดี๋ยวจะโดนเมียตีซะก่อนนะครับ จัดตัวนี้ครับ รับรอง SW 100% ผมว่าสู้ได้เลยนะครับ สู้ได้เลยครับ สามารถสู้ตัวแพงๆได้เลยนะ จัดด่วนๆนะครับ ให้ขนาดละ 20 ตัวเท่านั้นนะครับผม